สวัสดีครับ ผมชื่อนายจตุรพรทองคำ รหัสนักศึกษา 6214361009 สาขาเทคโนโลยีการเกษตรครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับค่าคาดหวังและผลตอบแทนครับ จากโจทย์นะครับ แม่ค้าคนหนึ่งสั่งซาลาเปาลูกละ 5 บาทนำมาขายลูกละ 9 บาท ในช่วงเวลา 80 วันที่ผ่านมา ได้เก็บข้อมูลการขายดังนี้นะครับ วันที่ขาย 8 วันที่ขาย 8 นะครับ ความน่าจะเป็นก็คือ 0.1 10 อันที่ 2 นะครับคือ 0.2 ส่วนอันที่ 3 ครับ 0.4 ส่วนอันสุดท้ายนะครับ 0.3 ทั้งหมดตรงนี้ครับจะต้องรวมกันได้ 1 นะครับ แล้วมาดูตารางความน่าจะเป็นครับ ใส่ความน่าจะเป็นที่เราหาได้เมื่อกี้ไปก่อนครับ 0.1 0.4 เอ้ย 0.2 0.4 0.3 นี่นะครับ เราซื้อ 50 ลูกใช่ไหมครับ ซื้อมา 50 ลูก ขายได้ 50 ลูก เพราะฉะนั้นกำไรก็คือ นี่นะครับ ซื้อมา 5 ลูกกำไรการขายเท่ากับ 4 นะครับ เราก็เอา 4 นะครับ คูณกับ 50 เราจะได้กำไรเท่ากับ 200 นะครับ อันนี้ก็คือค่าตามยาวนะครับ นี่ครับ ค่าตามยาวจะได้กำไร อันนี้เท่ากับ 240 อันนี้เท่ากับ 280 แล้วสุดท้ายเท่ากับ 320 นะครับ แล้วมาดูช่องแรกนะครับ คือเราขาย 50 ลูกเราจะได้กำไร 200 ไล่ลงมาเลยนะครับ 200 200 อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราขาย 60 ลูก เราสามารถขายได้แค่ 60 ลูกนะครับ เราจะได้กำไร 240 บาทนะครับ อันนี้ก็จะได้ 280 บาท ส่วนข้างบนนะครับ เราขายได้กำไร 200 ใช่ไหมครับ ลบกับส่วนต่างอันนี้ก็คือ 10 นะครับ เอา 10 อันนี้ไปคูณกับต้นทุนต้นทุนของเราคือ 5 นะครับ ก็จะได้เท่ากับลบ 50 นะครับ จะได้ 150 นะครับ ส่วนที่เหลือก็ทำเหมือนกันนะครับ 200 ลบ 100 เท่ากับ 100 นะครับ อันนี้ก็ 200 ลบ 150 เท่ากับ 50 นะครับ ส่วนอันนี้นะครับกำไรในการขาย 60 ลูกจะได้ 240 บาทนะครับ ถ้าขาย 70 ลูกก็จะต้องขาดทุน เอ้ย คือกำไรที่เราจะได้นะครับ คือ 240 ลบกับจำนวนที่เราขายไม่ได้นะครับ คือต่างกัน 10 ก็ไปคูณกับจำนวนต้นทุนก็คือ 50 นะครับ เท่ากับ 190 นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลบ 100 เท่ากับ 140 นะครับ ข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับ 280 ลบ 50 นี่คือจะได้กำไรที่เราจะได้นะครับ ส่วนต่อไป หาความคาดหวังนะครับ คือเอาความน่าจะเป็นคูณกับจำนวนในช่องตารางเนี่ยครับ แล้วก็มาบวกกันเราจะได้ค่าคาดหวังนะครับ เดี๋ยวจะทำแบบนี้ให้ดูนะครับ คูณค่าคาดหวังความน่าจะเป็นก็คือ 0.1 นะครับ เท่ากับ 20 แล้วก็ข้อ 2 นะครับ ความน่าจะเป็นเท่ากับ 0.2 ก็คูณ 0.2 เท่ากับ 40 นะครับ แล้วก็ 200 คูณ 0.4 เท่ากับ 80 นะครับ แล้วก็ 200 คูณ 0.3 เท่ากับ 60 นะครับ แล้วก็เอาจำนวนตัวเลขที่เราคูณได้นะครับ มาบวกในช่องนี้ก็จะเท่ากับ 80 100 200 นะครับ มาดูช่องตารางที่2นะครับ ขาย 60 ลูก ก็เอาทำเหมือนกันเลยนะครับ คูณกับความน่าจะเป็น นี่ก็กับ 150 คูณ 0.1 เท่ากับ 15 อันนี้ก็ 240 คูณ 0.2 เท่ากับ 48 นะครับ แล้วก็ 240 คูณ 0.4 เท่ากับ 96 นะครับ แล้วก็อันนี้คูณ 0.3 เท่ากับ 72 นะครับ แล้วก็เอาค่าที่ได้มาบวกกันนะครับ จะได้ 231 ส่วนนี้ก็คูณเหมือนกันนะครับ จะได้ช่องข้างในก็คือ 10 38 112 แล้วก็ 84 นะครับ ผลรวมคือ 244 นะครับ ส่วนนี้ก็คือ 5 28 92 แล้วก็ 96 นะครับ ได้ 221 วิธีเราจะดูค่าคาดหวังที่ได้กำไรมากที่สุดคือค่าข้างล่างมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นแม่ค้าควรจะสั่งซื้อซาลาเปามาขายประมาณ 70 ลูกนะครับ ถึงจะได้กำไรสูงสุดก็คือ 244 นะครับ ขอจบการวิเคราะห์เพียงเท่านี้ครับ